เออ ก็สมมติที่เนาะ หาพ่อว่าล่ะลุงเฮง
พ่อครับ ผมก็ลงไปแล้วที่คลิปนี่ผมไปเบิ่งในคลิปก็มีอยู่
โทรศัพท์ผมเบิ่งบ่ได้มันเป็นอิหยังเฮ้ย
อืม
เรียกอะไร ครบบนข้างล่างเนาะ ผมเบิ่งของผมบัดนี้ ผมก็เฮ็ด หลายเที่ยมันบ่เฮ็ดไว้เป็นตอนบัดนี้ผม สิเอานำลุงเฮง ลุงเฮงบอกผมมา ที่ผมเฮ็ดงวดมื้อนั้นน่ะ
โอ้มันมีเจ็ด มีห้า
มีเจ็ด เดี๋ยวเปิดหามก่อนเฮ็ดไว้แล้ว รอบนี้ผมปรับสูตรใหม่แล้ว ปี ใหม่น่ะ เฮ็ดใหม่แล้วใส่หลักใหม่
เอา งวดนี้มันออกวันที่เท่าใดก่อนวันที่สองบ่
วันที่สอง
แม่นแม่นแม่นบ่ครับ
วันศุกร์ผมไล่เบิ่งแล้ว
อืม ที่แรกผมนึกว่ามันออกวันที่สามสิบนะ
บ่กองสลากมันบอก
อ่า
ว่าวันศุกร์ที่สอง
ครับครับ
ที่สองมกรา
ครับ
อ๋องวดใหม่ละ มาครบบนครบล่าง รอบนี้ได้
ครับ
เจ็ดตัวพอดี ถ้าเจ็ดตัวมันจะไม่ได้ตัดออกนะ
ครับ
มีหนึ่ง
มีหนึ่ง
มีเก้า
มีเก้า
มีสาม
มีสาม
มีเจ็ด
มีเจ็ด
มีแปด
มีแปด
มีห้า
มีห้า
มีสอง
มีสอง ทั้งหมดเจ็ดตัว
เจ็ดตัว แต่ผม จับให้หางเดียวแต่ว่าเมื่อวัน ที่สิบสี่ผมเสีย ให้เชิงเลขดับ เชิงเลข สามตัวทั้งบนทั้งล่างละ
ครับ
อีก จักหางสองหางแต่ว่าคลิปนี้ เอาไป ครบบนครบล่างแล้วผมจับให้คู่เดียว
ครับ
แต่ว่าเลข วันศุกร์มันเบิ้ลแปดแปดเด้มีเลขเบิ้ลมีเลขเบิ้ลมีเลขอันนั้นคือกันเด้ ในตำรา
อืมในตำรานี่สิมีเบิ้ลแม่นบ่ครับ
นี่แล้วมันส่งมาส่งหมดแล้วผมเฮ็ดแต่พัดผมเฮ็ดมาสูตรเนี่ยมานี่
อืม
มกราเนี่ยผมไม่มาเปลี่ยน ผมเอา ผมเอาหลัก ผมเอาหลัก สิบกับหลัก พันบวกคือเก่าเนี่ยผม ผมไม่มาปรับไหม
ครับ
ผมลองเปลี่ยนปีใหม่เนี่ย วันนี้ผมมาเอาหลัก แสนดีวะ ผมมาเอาหลักแสนละกับหลักสิบ มาตั้งแล้วผมก็มาบวกกัน บวกกันได้สี่ตัวแล้วผมก็
อืม
มาบวกซุ่มสี่ตัวนี่ต่อมาอีกมันได้ครบเจ็ดตัวนะ
ครับ
ตามสูตรผมเนี่ยผมเฮ็ดสูตรเก่าแบบเก่าหรอกแต่ว่าผมเปลี่ยนหลัก ผมบอกหลักแสนกับหลัก
ที่ ที่พ่อสิที่พ่อสิให้หางเดียวนี่เป็นสามตัวบ่ครับหรือสองตัว
สิบ สามตัว
เอาสามตัวหางเดียวเนาะ
บุระวันที่สิบสี่ผม เฮ็ดเลขดับแล้วแล้ว บาดนี้ผมเฮ็ดเลขเด่นแล้วแล้วเลขวิ่งแล้วแล้วพุ่นละผมจึงให้สองตัว
อืม ครับมื้อนี้สิให้สามตัวซะก่อน
ผมก็บ่ให้อาหารหรอก
อ่า
งวดวันนึงมันก็วิ่งมันมันได้เจ็ดกับเก้าเนาะ แต่ว่าผมตัด เก้าออกคนเด้ ผมเอาเจ็ด
อืม
ผมก็บ่เอา
ครับ
มันนี่ผมก็เลยมาเอา จับสามกับ หากับแปดใส่กันนะ
ครับ
ผมก็เลยให้ผมเดียว ศูนย์ผมก็ตัดออกเลขวิ่งมันก็ จับส่วนผมลองคิดผมให้ผมก็มีสามมีศูนย์ มีหาบ่ตัดศูนย์ออก มันนี่ผมมาเฮ็ดสูตรเลขวิ่งอีกสูตรนึงอีกมันได้เจ็ดกับเก้า
อืม
มันบ่ตรง
เอาของงวดนี้ได้ตัวใดล่ะครับ
ฮะ
ของงวดนี้ได้ตัวใดครับของงวดเนี่ย
สองคนน่ะ
ครับงวดเนี่ย
เลขวิ่ง งวดนี้มัน ผมเฮ็ดไว้ใส่เนาะบ่ได้เหรอเดี๋ยวพวกเราเมื่อนั้นให้ไปสามเจ็ดเจ็ดก่อน
สามเจ็ดเจ็ดบอกครับ
ครับ
สามเจ็ดเจ็ด
เลขวิ่งก็มีหกมีสามมีห้า
เลขวิ่ง
อืมเลขวิ่งมันมีสามตัวเพิ่งหมดวันนึงนะสามศูนย์ห้านะ
ครับงวดนี้มีสามมีหยังก่อน
มีหกมีสามมีห้า
มีหกมีสามมีห้า
ครับ
ครับผม
นะให้เลขวิ่งกับเลขมาครบบุญครบล่างมันผมมันจับคู่ให้คู่นี่เอางวดวันที่วันที่สิบสี่พวกเราคงไม่ใช่ว่าผมมีให้รายละเอียดเลยตัวไหนผมยินเน้นให้
ครับ
อ่าตอนนี้ละครับ
งวดงวดนี้ให้ตั้งแต่ไอ้คลิปนี้ให้แต่สามตัวก่อนเนาะครับ
ให้สามตัวก้อนนี่ละ
อืม
มันติดอยู่ในเลขวิ่งอยู่สามน่ะ
ครับต้องปุละเลาะใกล้ๆออกเป็นบ่ครับจังค่อยสิตัดสองตัวจังค่อยสิฟันให้
ครับเพราะว่ามันน้ำมันแรงมากพอสิเลิกงานมาเมื่อนี้ผมก็ไปโรงพยาบาลบ่ได้ไปตัดหัวด้วยไปเอายายาเบิดกิน
อืม ครับเอาข้าสันกาดบ่รบกวนพ่อแล้วครับ
ครับ
ครับให้พ่อพักผ่อนซะครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาพ่อสนธยานะครับคำคำมืดมืดเพิ่นก็ยังมาคือเก่านะครับเพิ่นอยากนำเอาแนวทางของเพิ่นมานำเสนอก่อนหมู่เลยเพิ่นว่าเดี๋ยวก็มานำเสนอก่อนหมู่เพิ่นจังค่อยสิว่าบ่ได้เลียนแบบเพิ่นอ่าก็ตามนี้นะครับคลิปนี้เพิ่นให้มานะครับให้มาสามตัวหางเดียวเม็ดเดียวก่อนนะครับพร้อมทั้งตัวเลขกันครบบนครบล่างเพิ่นอ่าก็ตามที่พ่อเพิ่นยืนยันมาให้นะครับเพิ่นขอลงเป็นคลิปแรกว่าซั่นในการนำเสนอแนวทางในงวดนี้นะครับเพิ่นให้ครบบนครบล่างมาก่อนนะครับครบบนครบล่างของเพิ่นก็สิมีอยู่เจ็ดตัวนะครับเพิ่นก็สิเอาภายในเจ็ดตัวนี่แหละนะครับมาผสมผสานกันเข้าจับเข้าเป็นคู่กันนะครับแต่ว่าเพิ่นให้สามตัวมาก่อนนี่ก็คือสามเจ็ดเจ็ดนะครับสามเจ็ดเจ็ดแต่ว่าเลขวิ่งของเพิ่นนี่มันสิมีวิ่งอยู่สามตัวตอนนี้คือคลิปคือสูตรเต็มนะครับสูตรเต็มของเพิ่นนี่คือหกสามห้านะครับห สามห้า ก็ตามที่เพิ่นนัดวันเวลานะครับ เพิ่นว่าใกล้ๆมื้อออกนะครับ ใกล้ๆมื้อออก เพิ่นจังค่อยสิมาบอกอีกว่าฟันตัวใดเน้นตัวใดวิ่งตัวใดตัวเดียวโคโลนะครับ สองตัวก็ท่านได้ได้นะครับ เพิ่นท่านได้จับให้เพิ่นจับให้แต่สามตัวก่อนคือสามเจ็ดเจ็ดนะครับเด้อ นี่ก็เป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะ เด้อครับเด้อ ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงโชคมันร่ำรวยนำกันทุกท่านทุกคนครับ แล้วจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม